หน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืน เรื่องดวงอาทิตย์ วันนี้เด็กๆจะได้พบกับคุณครูเล็กนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีวันที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆ อย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้พบกับคุณครูเล็กนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดี หน่วยการเรียนรู้กลางวันและกลางคืน ในวันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามจังหวะช้า ปานกลาง เร็ว ให้เด็กๆฟังเสียงเคาะจังหวะดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาปฏิบัติกันเลย ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยให้เด็กๆใช้มือประสานกัน แล้วยกขึ้นเหนือศีรษะค่ะ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 และโยกไปด้านซ้าย นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 โยกมาด้านขวา 1 2 3 4 5 เอามือแนบลำตัวค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เก่งมากค่ะ
และมาถึงกิจกรรมที่ 2 ของเราค่ะ คือกิจกรรมกลุ่มใหญ่ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาท่องคำคล้องจอง 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 คือคำคล้องจอง เช้าตรู่ เรื่องที่สองคือคำคล้องจอง ดวงอาทิตย์จ๋า เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
คำคล้องจองเช้าตรู่ ยามเช้าตรู่อาทิตย์ทอแสงทอง เป็นประกายเรืองรองผ่องนภา ส่องแสงสว่างไปทั่วหล้าบอกว่าเวลากลางวัน คำคล้องจองดวงอาทิตย์จ๋า ดวงเอ๋ยดวงอาทิตย์จ๋าส่องแสงจ้าเวลากลางวัน ยามเย็นจะไปไหนนั่น ยามเย็นจะไปไหนนั่น ลับขอบฟ้าพลันกลายเป็นกลางคืน
หลังจากที่เด็กๆได้ท่องคำคล้องจองไปแล้ว เด็กๆทราบไหมคะว่าดวงอาทิตย์ ขึ้นทางทิศไหนและตกทางทิศใด คุณครูก็อยากทราบเช่นกันค่ะ แต่ในเวลากลางวันถ้าเด็กๆมองไปยังดวงอาทิตย์จะเป็นอย่างไรคะ เด็กๆเคยสังเกตหรือเปล่า แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าถ้าเราเล่นกลางแดดจะเกิดอะไรขึ้น ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปหาคำตอบกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงใหญ่ที่มีแสงสว่างในตัวเอง ซึ่งดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกในทางทิศตะวันตกในเวลา 18 นาฬิกานั่นเองค่ะ ในช่วงเวลากลางวันนั้นเราไม่ควรที่จะเล่นกลางแดดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราไม่สบายได้ แต่ในตอนกลางวันเราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้รอบตัวได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นเวลาทานข้าว เวลาไปโรงเรียน และเวลาเล่นและทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ฉะนั้นดวงอาทิตย์จึงเป็นสิ่งสำคัญทำให้เรามองเห็นค่ะ
และในวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ คำศัพท์ในวันนี้ กลางวัน กลางคืน ดวงอาทิตย์ และแสงแดดค่ะ ในกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายในวันนี้คือกิจกรรมสร้างสรรค์ คุณครูมีกิจกรรมในการระบายสีมาให้เด็กๆได้ทำเช่นเคยนะคะ เราไปรู้จักอุปกรณ์กันก่อนค่ะ สี ใบงาน เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ